12 วันที่ผ่านมา ชายแดนไทยกัมพูชา ได้กลายเป็นสมรภูมิที่ร้อนระอุขึ้นมาจริง ๆ การสู้รบที่ทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆวันกำลังเผยให้เห็นภาพความขัดแย้งที่มันซับซ้อน และมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าเยอะเลยครับ ตัวเลข 12 วันนี้มันไม่ใช่แค่จำนวนวันนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของสถานการณ์ที่ตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีวี่แววว่าจะจบลงง่ายๆ เอาล่ะครับ เรามาทำความเข้าใจสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อเห็นภาพทั้งหมดนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันใน 5 ประเด็นหลักๆ เลย ตั้งแต่การรบภาคพื้นดิน การเผชิญหน้าบนน่านฟ้า เกมการทูตที่กำลังเข้มข้น ไปจนถึงสงครามเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แล้วมาดูกันครับว่าทั้งหมดนี้จะพาเราไปสู่จุดไหนกันแน่ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิภาคพื้นดินก่อนเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการปะทะที่ดุเดือดแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ แต่สถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็แตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลย สมรภูมิหลักตอนนี้มันกระจายตัวอยู่หลายจุดเลยครับ ตั้งแต่พื้นที่เนิน 350 ซึ่งเป็นเหมือนฐานที่มั่นสุดแข็งแกร่งของกัมพูชา การปะทะอย่างหนักที่ปราสาทตาควาย แล้วก็ยังมีการตรวจยึดอาวุธล็อตใหญ่ที่ผลิตในจีนในพื้นที่จังหวัดตราด และที่สำคัญคือการเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ช่องอานม้า แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในการรบภาคพื้นดินก็คือ รูปแบบการรบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ฝ่ายไทยเนี่ยจะใช้ยุทธวิธีตามแบบแผน มีการเข้าตีแบบประสานงานกัน แต่สิ่งที่ต้องเจอก็คือยุทธวิธีแบบกองโจรของกัมพูชา ที่ใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน ที่เรียกว่าอุโมงค์มด ในการหลบซ่อนแล้วก็โผล่มาซุ่มโจมตีแบบฉาบฉวย ซึ่งมันทำให้การรุกคืบของฝ่ายไทยทำได้ยากลำบาก แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็มีรายงานความคืบหน้าสำคัญว่าฝ่ายไทยสามารถรุกคืบและยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้โดยเฉพาะที่ช่องอานม้า ที่สามารถยึดเนิน 745 และเนิน 500 ได้สำเร็จ แถมยังยึดคลังอาวุธได้อีกจำนวนมาก แล้วก็มีปฏิบัติการรื้อถอนอนุสาวรีย์ของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งตรงนี้ถือเป็นชัยชนะในเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากเลยทีเดียว ทีนี้จากสมรภูมิภาคพื้นดิน เราเงยหน้าขึ้นไปดูบนฟ้ากันบ้างนะครับ นี่คืออีกมิติหนึ่งของการสู้รบ นั่นก็คือสงครามทางอากาศ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีเป้าหมายและความเสี่ยงที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มีรายงานออกมานะครับว่าเครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทย ได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่เป้าหมายทางทหาร คลังอาวุธ แต่ที่น่าสนใจคือ รวมถึงศูนย์บัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปอยเปตและศรีโสภณด้วย ซึ่งมันชี้เห็นชัดเลยครับว่า เป้าหมายมันไม่ได้มีแค่โครงสร้างทางทหาร แต่มันยังรวมไปถึงแหล่งทุนทางเศรษฐกิจที่สำคัญด้วย แล้วมันก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความตึงเครียดบนน่านฟ้าอย่างมากเลยครับ คือมีรายงานว่าอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนของไทยเนี่ยถูกยิงตกเหนือน่านฟ้าเมืองปอยเปตขณะกำลังปฏิบัติภารกิจ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานฝ่ายกัมพูชาก็ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบทันที อาวุธที่กัมพูชาอ้างว่าใช้ในการสอยโดรนครั้งนี้ก็คือ QW3 ครับ มันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบประทับบ่ายยิง หรือ MANPADS ที่ผลิตในจีน คือมันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับอากาศยานที่บินต่ำโดยเฉพาะเลย อย่างเช่นพวกโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์ เพดานยิงของมันมีประสิทธิภาพสูงถึง 5 กิโลเมตรเลยนะครับ การปรากฏตัวของอาวุธชนิดนี้ในสนามรบ มันเปลี่ยนเกมสงครามทางอากาศไปพอสมควรเลย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจและกลายเป็นคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลยก็คือ แล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของกัมพูชาอย่าง KS-1C หรือที่รู้จักกันในชื่อ Skynet ล่ะ หายไปไหน ทำไมระบบที่มีประสิทธิภาพสูงกว่ามากถึงไม่ถูกนำออกมาใช้เพื่อต่อกรกับเครื่องบิน F-16 ของไทย นี่คือคำถามที่น่าคิดมากครับ นอกจากการรบในสนามรบจริงแล้วเนี่ย มันยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่กำลังสู้กันอย่างเข้มข้นไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือเกมการทูตในเวทีระหว่างประเทศ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักเลยครับ เหมือนโดนขนาบด้วยเส้นตายทางการทูตถึง2เส้นทางพร้อมๆกัน ทางหนึ่งคือการมาถึงของผู้แทนพิเศษจากจีน ในวันที่ 18 ธันวาคมเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ย อีกทางก็คือเส้นตายการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในวันที่ 22 ธันวาคม ที่มีมาเลเซียและสหรัฐอเมริกาหนุนหลังอยู่ ภาพที่เห็นมันเลยชัดเจนมากครับว่า นี่คือการแข่งขันกันระหว่างสองขั้วอำนาจทางการทูตขั้วหนึ่งนำโดยจีนที่ต้องการจะเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยโดยตรงเลย กับอีกขั้วที่นำโดยอาเซียนและชาติตะวันตก ที่ต้องการให้ปัญหานี้ถูกแก้ไขผ่านกลไกของอาเซียน ซึ่งมันทำให้ไทยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ถูกบีบให้ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบที่สุดครับ เอาละครับ นอกจากการปะทะที่เราเห็นกันได้ชัดๆแล้วเนี่ย มันยังมีอีกมิติหนึ่งของความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็คือสงครามที่มุ่งเป้าไปที่เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจโดยตรงเลย คำถามสำคัญที่หลายคนคงสงสัยก็คือ ทำไมคาสิโนและอาคารต่างๆ ในปอยเปตถึงกลายเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตีทางอากาศของไทย คำตอบก็คือ ปฏิบัติการเหล่านี้เป็นการโจมตีโดยตรงต่อสิ่งที่เรียกว่าทุนสีเทาครับ เป้าหมายก็เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงของบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ และทำลายแหล่งรายได้มหาศาลของผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่จะสอดคล้องกับความต้องการของนานาชาติที่อยากจะปราบปรามเครือข่ายพวกนี้อยู่แล้ว แต่มันยังสร้างความชอบธรรมให้ปฏิบัติการทางทหารของไทยนะครับ นอกเหนือไปจากแค่ประเด็นพิพาทชายแดนอีกด้วย แต่แน่นอนครับว่าการโจมตีแบบนี้มันก็อาจจะนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงกลับมาเหมือนกัน มีรายงานที่น่ากังวลว่าตรวจพบโดรนไม่ทราบฝ่ายบินสำรวจอยู่เหนือแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซของไทยในอ่าวไทย ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย อาจจะกลายเป็นเป้าหมายต่อไปได้ หลังจากที่เราดูกันมาครบทุกมิติแล้วนะครับ ทั้งการรบบนบก ในอากาศ เกมการทูตไปจนถึงสงครามเศรษฐกิจ เราจะมาสังเคราะห์ภาพรวมทั้งหมด เพื่อมองไปยังหนทางข้างหน้าของความขัดแย้งในครั้งนี้กัน ถ้าให้สรุปภาพรวมในตอนนี้เลยก็คือสถานการณ์มันยังเป็นการคุมเชิงกันในบางสมรภูมิ ขณะที่บางจุดเนี่ยฝ่ายไทยสามารถรุกคืบไปได้ แต่ทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นภายใต้เงาของแรงกดดันมหาศาลจากนานาชาติ ซึ่งทำให้สถานการณ์โดยรวมมันเปราะบางอย่างยิ่งเลยครับ ท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจและสงครามเศรษฐกิจที่กำลังดำเนินอยู่นี้ คำถามสำคัญที่สุดที่ยังคงอยู่ก็คือ ทางออกของความขัดแย้งครั้งนี้ จะนำไปสู่สันติภาพ หรือจะนำไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก